สวัสดีครับ ผม Aroon C ภาษาอังกฤษ เรียนฝึกพูดด้วยตัวเองนะครับ คลิปนี้จะเป็นคำศัพท์ทั่วๆไปนะครับ ก็จะมีคำอ่านและก็พร้อมคำแปลเหมือนเดิมนะครับ Obey obey หมายความว่าเชื่อฟังหรือยอมตามนะครับ He is my father, so I must obey him. He is my father, so I must obey him. หมายความว่าเขาเป็นพ่อของผมหรือพ่อของฉัน ดังนั้นฉันก็ต้องเชื่อฟังนะครับ เพราะว่าโดยปกติแล้วพ่อก็หวังดีนะครับ อยากให้ลูกได้ดีอยู่แล้วนะครับ Disobey disobey ก็จะตรงกันข้าม คือไม่เชื่อฟังหรือดื้อนะครับ ดื้อ You disobey me, I'll give you a lesson. You disobey me, I'll give you a lesson. คุณเนี่ยไม่เชื่อฉัน ฉันจะให้บทเรียนกับคุณ อันนี้ก็เป็นประโยคคำพูด อาจจะเป็นลูกพี่กับลูกน้อง คือหัวหน้ากับลูกน้อง อาจจะเป็นพี่น้องลูกหลานเราก็ได้นะครับ Instruct instruct แปลว่าสอนหรือให้ความรู้หรือสั่งสอนนะครับ I'll instruct you how to do that. I'll instruct you how to do that. คือผมจะให้ความรู้กับคุณว่าจะทำกันยังไงนะครับ หรือผมให้ความผมจะให้ความรู้คุณว่าก็คือสอนวิธีทำนั่นเองนะครับ Advice advice หมายถึงคำแนะนำหรือคำปรึกษาหรือข้อคิดเห็นนะครับ I'd like to listen your advice. I'd like to listen your advice. ผมเนี่ยอยากจะฟังความคิดเห็นของคุณ หรือผมอยากจะฟังคำแนะนำของคุณนะเพราะว่าคุณเนี่ยมีความคิดดีๆ ที่สามารถทำให้ผมเนี่ยสามารถทำงานได้ Guide guide หมายถึงแนะนำหรือมัคคุเทศก์หรือคู่มือท่องเที่ยวก็ได้นะครับ เช่น book guide นะครับ I am a guide in Ayutthaya City. ผมเป็นมัคคุเทศก์ในอยุธยานะครับ ในเมืองอยุธยา อีกประโยคนึงก็คือ Your supervisor will guide you. คือหัวหน้าของคุณเนี่ยก็จะแนะนำคุณนะครับ ว่าวิธีการทำงานทำยังไงอะไรทำนองนี้นะครับ Follow follow แปลว่าตามหรือไล่ตามหรือเจริญรอยตาม หรือเข้าใจก็ได้นะครับ ตัวอย่างก็คือ Can I follow you? Can I follow you? ผมขอตามคุณไปด้วยได้ไหม คำตอบก็คือ No, you can't. No, you can't นะครับ หรือถ้าสำเนียงภาษาอังกฤษก็จะเป็น No, you can't นะครับ อันนี้ก็เป็นประโยคหรือคำคำถามง่ายๆ Can I follow you? นะครับ Track track แปลว่าหนทางหรือร่องแผ่นเสียงนะครับ ที่เราได้ยินคำว่า soundtrack นะครับ ส่วน tracking tracking แปลว่าการสะกดรอยนะครับ We came on the right track. We came on the right track ก็คือเราเนี่ยมาถูกทางแล้วนะครับ อันนี้คือความหมายของคำว่า We came on the right track ในความหมายนี้ก็คือเราสะกดรอยมาถูกทางแล้วอะไรทำนองนี้นะครับ Quake quake แปลว่าสั่นหรือไหวหรือแผ่นดินไหวนะครับ An earthquake in Thailand is rare. An earthquake in Thailand is rare หมายความว่าเหตุการณ์แผ่นดินไหวเนี่ยในเมืองไทยเนี่ยเกิดขึ้นน้อยนะครับ ไม่ค่อยเกิดขึ้นบ่อยๆ ไม่เหมือนกับต่างประเทศนะครับ An earthquake in Thailand is rare. Rare ก็แปลว่าไม่ค่อยจะนะครับ Driving license driving license อันนี้ก็แปลว่าใบอนุญาตขับขี่นะครับ อาจจะเป็นรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์นะคำถามที่ตำรวจจะถามเราก็คือว่า Do you have a driving license? Do you have a driving license? นะอันนี้ถ้าเราไปต่างประเทศเนี่ยเขาขอเราดูแน่นะครับ ถ้าเราขับรถไม่ดี เราก็ถ้ามีก็ยื่นให้เขาดู ถ้าไม่มีก็ตอบว่า no แล้วก็เตรียมตัวไปเสียค่าปรับนะครับ Do you have a driving license? อีกคำหนึ่งนะครับ work permit work permit แปลว่าใบอนุญาตทำงานนะครับ เวลาเราไปต่างประเทศหรือชาวต่างชาติมาบ้านเรานะต้องมีใบ work permit I still don't have a work permit. I still don't have a work permit แปลว่าเนี่ยฉันยังไม่ได้ใบอนุญาตทำงานเลย คือมาแล้วทำเรื่องอยู่อะไรเงี้ยยังไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ต้องรอไปก่อน แต่จริงๆแล้วเขาต้องทำมาก่อนนะครับ Prohibit prohibit แปลว่าห้ามหรือไม่อนุญาตนั่นเองนะครับ In the museum prohibits making a photo. In the museum prohibit prohibits นะครับ making a photo ทำไมต้อง prohibits เพราะว่า in the นะครับ the museum ก็ถือว่าเป็นเอกพจน์ In the museum prohibits making a photo ก็คือในพิพิธภัณฑ์เนี่ยห้ามการถ่ายภาพนะครับ Forbid forbid ก็แปลว่าไม่อนุญาตหรือห้ามเหมือนกัน หรือแปลว่าขัดขวางหรือยับยั้งนะครับ Why did you forbid me to come to your office? Why did you forbid me to come to your office? ทำไมคุณถึงไม่อนุญาตหรือไม่ให้ผมเนี่ยเข้ามาที่บริษัทของคุณหรือที่ทำงานของคุณนะครับ Why did you forbid me to come to your office? Statistic นะ statistic ซึ่งเป็นสถิติก็คือหมายถึงตัวเลขนะครับ The statistic of the Thai population is important นะครับ The, the statistic of the Thai population is important. ตัวเลขตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าจะต้องเกี่ยวข้องกับการบริหารประเทศนะครับในการวางแผนของรัฐบาลต่อไป Population population ก็หมายถึงประชากรหรือพลเมืองนะครับ Thai population nowadays is sixty-six millions. Thai population nowadays is sixty-six millions นะครับ ก็คือประชากรไทยนะณปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ที่ หกสิบหก ล้านคนนะครับ millions people นะครับ อันนี้หรือเราตอบ million peoples นะครับก็ได้ Citizen citizen ก็คือพลเมืองเหมือนกัน หรือประชาชนนี่แหละนะครับ Thai citizen in Bangkok is around five point four nine millions นะครับ Thai citizen in Bangkok is around five point four nine millions นะประชากรชาวไทยเนี่ยที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ยนะราวๆ ห้าจุดสี่เก้า ล้านคนนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเลขในปี หกห้า นะครับ ผมก็เอามาทำเป็นประโยคเป็นคำพูดเอาไว้เวลาชาวต่างชาติถามคนไทย คนไทยก็จะตอบไม่ค่อยได้นะครับ เพราะไม่ค่อยได้สนใจ เอาละครับ วันนี้มีแค่นี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ส่วนท่านที่ยังไม่ได้ติดตามก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ